สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่กำนันสิมาอัปเดตต้นเลม่อนด่าง เลม่อนด่าง เลม่อนด่างพี่น้องเฮา เลม่อนด่างแม่กำนัน นี่ อันนี้ก็ยัง <laughs> น้องหนอนนะคะ ยังกินต่อเนื่อง ยังไงยังไงก็ไม่หมด กินต่อเนื่อง กินไปเรื่อยๆ เราจะดูแลยังไงทุกวันยังไง เขาก็ยังกินได้คือเก่าพี่น้อง เบิ่งแน่ ป่งขึ้นมาเพิ่นก็กินคือเก่า เบิ่งแน่ แต่บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยัง ในวิกฤตมันย่อมมีโอกาสเนาะ นี่ เพิ่นกินแล้ว เพิ่นก็แฮงป่งมาหลายกว่าเก่าบาดนี่ นี่ ในทุกวิกฤตมันย่อมมีโอกาสเนาะ น้องหนอนถึงแม้ว่าจะกิน กินไปยังไงก็แล้วแต่ แฮงกินเพิ่นก็แฮงป่งขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เพิ่นก็ย้านเพิ่นแบบว่า เอ้า จังใดล่ะ เพิ่นก็ฟ้าวป่งใบขึ้นมาแหม นี่แหม เพิ่นป่งขึ้นมางามคือเก่าเนาะพี่น้อง หลายกว่าเก่าอีกต่างหากพุ้น แต่ว่าเพิ่นก็กินเนาะ มีหนอนเพิ่นก็กิน ก็กินก็บ่เป็นหยังดอกบาดนี้ เห็นบ่ นี่คือร่องรอยของการกินของน้องหนอนเนาะ บาดนี้เพิ่นก็แตกง่าขึ้นมาเด้พี่น้อง เพีย เพีย แตกขึ้นมา แตกขึ้นมา เพีย เพีย แฮงกินแฮงแตกวันต่อไป นี่ เพิ่นก็ขึ้นมา เอา บ่เป็นหยังเนาะ สู้กัน เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ เบิ่งแน่ล่ะ เบิ่งแน่ล่ะ <laughs> เห็น นี่ เพิ่นก็หลอดสีด่างคือใบไม้เด้ เบิ่งดูล่ะ พุ้น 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 นี่ จำเลยนะคะ เห็นจำเลยแล้ว จับตัวได้แล้วเนาะ ก็กินคักกินแน่โพดเนาะ เจ้าก็ได้ <laughs> กินคักกินแน่เนาะ เบิ่งแน่ อันนี้เพิ่นอิ่มแล้วเด้ เพิ่นพร้อมที่สิเป็นผีเสื้อแล้วพะนะนี่ นี่ เพิ่นมาไต่หลังใบไม้แบบนี้เนาะ เขาก็จะพร้อมที่จะเข้าเป็นผีเสื้อแล้วพะนะ เนี่ย เบิ่งเนี่ย ลาวกินคืนเดียว เบิ่งแล้วก็กินคักกินแน่โพด นี่ ลาวเซากินแล้ว แล้วสิเป็นผีเสื้อแล้ว ลาวจับอยู่แบบนี้นะ เนาะ เอา ว่ากันไป ว่ากันไป <laughs> คือสิแซ่บแฮงเนาะ คือสิแซ่บแฮง อันใบด่างแม่กำนันนี่ เราก็ยิ่งหวงเนาะ เขาก็ยิ่งชอบเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา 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 ตามสบายโลด ได้อย่างก็เสียอย่างเนาะ ไม่เป็นไร เราอยู่ร่วมกันเนาะ อยู่ร่วมกันเด้อ อันหนอนเพิ่นก็มีหน้าที่กินใบไม้เนาะ เฮาก็มีหน้าที่บำรุงใบไม้แหม ค่ะ โอเคค่ะ โอเค เอาตามสบายตามใจชอบ <laughs> แต่ก็เชื่อแน่ว่าเขาไม่เป็นไรหรอกเนาะ แค่เขาโดนกินใบโดนรังแกเฉยๆ เขาก็จะผลิตยอดผลิตใบขึ้นมาเหมือนเดิมเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ต่างคนต่างก็พึ่งพาอาศัยกัน คลิปนี้แม่กำนันไปก่อนค่ะ อัปเดตเลม่อนด่าง <laughs> กับพ่อจำเลยพร้อม <laughs> ค่ะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน แม่กำนันสวัสดีค่ะ